สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับและในวันนี้เราอยู่กันใน Super Sus อีกแล้วนะครับผมและในวันนี้เราจะมาเล่นจอมตะกะคือจะเล่นเป็นจอมตะกะเล่นให้ชนะโดยที่ไม่กินใครเลยนะครับโอเคจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยเราไปเอาบัตรของจอมตะกะมาก่อนนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมว่าครบ 1,000 sub แล้วขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงจากหัวจิตหัวใจที่อยู่ข้างในหัวใจของผม ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยแต่เดี๋ยวเอาบัตรจอมตะกะไปก่อนนี่ ก็ใครที่รอซุนหงอคงอยู่ก็รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเก็บคุกกี้กันเสร็จแล้วโอเคเอาว่าก่อนรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับโอเคแล้วกดติดตามไปถึง 10,000 sub ไวๆโอเคครับผมเจอกันในคลิปเลยครับไป โอเคครับ มา จอมตะกะไหมครับ โอเคจอมตะกะ มาเลย เราจะเล่นโอเคเราจะไม่กินใครเลยนะ เราจะรอโบยกันเองใช่เราจะรอเขาโบยกันเองนะครับซึ่งผมก็จะทำทรงแบบทำ quest ปกติเหมือนลูกเรือธรรมดาเลย แต่ที่น่ากลัวที่สุดของเกมนี้ก็คือตัวแฝงนะเราต้องระวังตัวแฝงมากๆเลยนะโอเคมีนักต้มตุ๋นกับนินจา หมอบทปลอมด้วย อุ้ยเอาแล้วโดนปาดปะวะเนี่ยเดี๋ยวอยู่ในห้องนี้ก่อนแล้วกันทำทรงเป็นแฮกเกอร์ไม่มีแฮกเกอร์ปะวะเนี่ยมีด้วยมี <coughs> อยู่ในห้องนี้อย่างเดียวเลยตอนนี้โอเคครับเฮ้ยสีเขียวไหม อุ้ยผมอยากจะกินจริงๆเลย ผมอยากกินจริงๆเลยออกก่อน เขียวน่าจะแฮกเกอร์นะ อาจจะให้ผมเดา สีแดงตายครับ โดนต้มตุ๋น ผมโดนต้มนะครับผมโดนต้มนะ ผมไม่ได้เป็นคนกดนะผมอยู่ห้องคลังเมื่อกี้กำลังจะเข้าไปที่ห้องไฟฟ้านะครับ ตอนแรกใครอยู่ใกล้คุณ หมายถึงใครถึงสีแดงหรือหมายถึงผม
ผมอยากรู้ว่าหมอตายหรือยังเพราะผมเป็นผู้ทำนายแล้วซึ่งผมนั้นพกปุ่มมา แล้วผมก็ต้องการอยากจะรู้ว่าใครมันเป็นหมอแล้วหมอมันตายหรือยัง เดี๋ยวผมจะทำนายให้หมดเลย
อยู่ห่างเอาไว้เดี๋ยวมันจะเอาผมออก <laughs> อยู่ห่างเอาไว้เดี๋ยวไปทำนายผมอีกกลายเป็นฝ่ายกลาง เคสีน้ำเงินมีสแกนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเขา
โอเคสีน้ำตาลน่าจะเป็นหมอมั้ง เดี๋ยวทุกคนมาดูผมสแกนก่อนเพราะว่าผมมี quest สแกน
ไม่รู้ผมกดไปละ
ผมอยากจะให้ทุกคนมาดูผมสแกน
อ่ะสแกน ขออภัยเสียงหมาเห่าด้วยนะครับผมหมาเห่าไปทั่วเลยวันนี้ <laughs> เห่าทั่วเลยอ่ะไม่มีใครถูกโหวตออกข้ามกันหมดโอเค เราต้องแก้เลยนะเราต้องทำแบบว่าให้เราเป็นลูกเรือให้เขาจับเชื่อใจเราได้มากที่สุดนะฮะ ไปตอนนี้ตราบใดที่ผมยังไม่กินใครเนี่ยผมก็คือลูกเรือคนหนึ่งนั่นเองนะแต่แค่ไม่มี quest เฉยๆเฮ้ยสีน้ำเงินตุยหมอลากไปชุบแล้วเอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงผมว่าเนี่ยฆาตกรต้องอยู่ในหมู่นี้แน่นอนมีสีมิ้นท์สีขาวสีม่วงนะ เอาขาวกดเถอะ
ม่วงปาดไปตรวจสอบศพแล้ว
โอเคม่วง
ตอบ
อะไร <laughs> ผมไม่ได้ยินที่เขาพูดอะ
นี้ผมไม่เข้าใจนะว่าเขาอยู่ด้วยหรือเปล่า
ทำไมผมรู้สึกว่าทุกคนพูดมันรู้สึกมันเบาไปหมดเลยอะผมก็ต้องขอโทษนะครับผมที่เสียงเบานะ <laughs> ฉันเป็นจอมตะกะนี่น่าจะโจ๊กแน่นอนเลย <laughs> ทำอะไรอะเอาถ้างั้นก็เอาสีม่วงไปเลยครับ เพราะว่าที่โรงอาหารตอนที่หมอลากศพไปชุบใช่ไหม แล้วประตูมันก็ปิดด้วยที่โรงอาหารแล้วผมนับอยู่ว่ามีใครบ้างมันมีสีขาวแล้วก็สีม่วงแล้วก็มีอีกสีหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าสีอะไรที่เดินตามกันอยู่อ่ะงั้นก็เอาสีม่วงไปเลยครับแต่ว่าสีขาวน่าจะรอให้หมอมาชุบก่อนนะ แล้วค่อยกดโหวตนะอ๋อมีมินด้วยโอเคงั้นก็ โหวตสีม่วงไปก่อนเลยนะครับ เฮ้ยเพิ่งสังเกตอ่ะเนี่ยเริ่มนายผมตายแล้วนะ สีน้ำเงิน โอเคเราต้องนำส่งทำ quest นะให้ได้มากที่สุดผมเป็นจอมตะกละผมจะไม่กินใครเลยนะ อุ้ยติดไฟแล้วเราต้องเป็นคนดีครับเราต้องแก้ไฟนะครับจังหวะนี้ ร้อยครับผมคือวีรบุรุษแก้ไฟนะครับจังหวะนี้ ทำตรงนี้ก่อน โอเค <laughs> เฮ้ยสีขาวป่ะเนี่ยต้องระแวงฆาตกรมากๆเลยนะ ตอนนี้นะเหลือฆาตกรคนเดียวละแกทำ quest ตรึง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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้คือถ้าเกิดผมรู้ตัวฆาตกรถ้าเกิดว่าฆาตกรคนใดวิ่งเข้ามาจะฆ่าผมเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะกินเขาได้อยู่ดีนะ ผมก็ต้องยอมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะสีเหลืองมาตอนไหนเนี่ย โอเค โดนต้มอีกแล้วเหรอ ผมโดนต้มอีกแล้วครับผมโดนต้มอีกแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนไปแก้ไฟ2รอบอะตอน wave แก้ไฟรอบแรกอะผมเป็นคนแก้พอ wave 2ผมก็เป็นคนแก้นะแล้วก็มีสีขาวที่มาแก้กับผมด้วยใช่มีสีขาวที่อยู่กับผมในห้องไฟที่มาแก้กับผมนะ แล้วเมื่อกี้ก่อนกดโหวตผมก็เจอสีเหลืองด้วยน่าจะใช่น่าจะสีเหลืองเป็นอมองอัด
ปกป้องเนี่ยมันปกป้องม่วงอะมันปกข้ามอ่ะ
พอพ่อชมพูน่าจะโจ๊ก อย่าเพิ่งโหวตดีกว่า <laughs> โจ๊กแน่นอนนะตอนนี้เกือบจะหมดยาแล้วนะเหลือแค่6คนเท่านั้นนะ รวมผมด้วย มิ้นปกป้องม่วงเนาะงั้นก็เอาม่วงไปเลยครับเอาสีมิ้นไปเลย
สีชมพูโจ๊กเกอร์ชัวร์
โอเค ชมพูโหวตข้ามด้วยน่าจะโจ๊กละจังหวะนี้ ผมว่านะ นี่สีมิ้นตัวแฝงจริงด้วยตอนนี้ไม่เหลือตัวแฝงแล้วนะครับ ผมก็ทำ quest ดีกว่าพาหา <laughs> เดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่านะครับตอนนี้มีนายอำเภอด้วยเรียบร้อย ผมไม่กินอยู่แล้วผมบอกไว้ก่อนผมไม่กินอยู่แล้วครับนี่ผมเป็นคนดี โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ออกมาตรง quest เสร็จพอดีด้วย หา quest อื่นต่อนะห้องไฟฟ้า อันนี้ใช่ไหมห้างสุดท้ายอ๋อไม่ใช่อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ผมวิ่งไปกดโบสก่อนเอาแล้วไง ตอนนี้คือเราต้องเริ่มเอาจอนากะออกแล้วนะครับ quest ผมเสร็จแล้วนะมีใครยัง quest ไม่เสร็จบ้าง
พักก่อนส้มเป็นอะไร
ผมเล่นยากแล้วตอนนี้ผมไม่ได้กินใครเลย เอาสีเหลืองไปเอาสีเหลืองไปครับผมมานักสืบนะผมนักสืบ
ถ้าเหลืองไม่จบเอานายนะเพราะเราบอก
ได้นะครับได้ โอ้แล้วคิดไงเนี่ยมันเล่นแบบนี้ทั้งที่อยู่ในโหมดแรง เอาจริงที่มาของคลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นจอมอากาศได้แล้วครับแล้วไม่ได้กินใครเลยแล้วผมก็ชนะ <laughs> ส้มไม่จบเอานายนะผมว่าตอนนี้เล่นยากแล้วตอนนี้กดซี่เร็วกดเร็วนายหุยหนึ่งอย่างสุดท้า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 ยแล้วหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้ว หนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วหนึ่งอย่างสุดท้าย เย้หนึ่งอย่างสุดท้าย <laughs> มาตามเมื่อกี้นี่ผมอาจจะเหลี่ยมนิดนึงนะ <laughs> ผมเหลี่ยม มา เอา <laughs> อะไรอ่ะเอาบัตรไปแล้วไม่ได้เป็นนะอ่ะโอเค <laughs> เอาบัตรไปแล้วไม่ได้เป็นเอาเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันอีกตาหนึ่งครับทุกคน <laughs> โอเคครับมาอีกตาหนึ่ง <laughs> ตาแรกก็เหลี่ยมตาที่สองก็ไม่ได้เป็น เราไม่น่าจะได้เป็นละเรียบร้อยครับจอมนากะ โอเค แน่นอนรอบนี้เราจะไม่กินใครเลยนะเฮ้ยเอาไฟฉายไปด้วยดีกว่ามันจะได้เหมือนกับลูกเรืออ้าวโอ้โหเอาไปไม่ทัน เดี๋ยว sniper spy เอาแล้วไง ว่าส้มเป็นผมห่างไว้ดีกว่า ถอยหลังสลับสลับสลับแบบนี้เอ้ย ชมพูเอ้ยสีอุ้ยสีก่อนดีกว่าพาใครได้พาไปก่อนเลยตอนนี้ เสียวตอนไฟดับมากๆเลยตอนนี้ กินใครก็กินไม่ได้ เฮ้อโอ้ยัง เดี๋ยวนะ มาดหมกอะไรกันอยู่ห้องนี้นะ เปิดดูนี่ก็ได้เดี๋ยวห้องทำงานกันเยอะแยะ6 คน แยกบัคเคอร์ปฏิกรณ์อยู่คนหนึ่ง ออกมาละ2 คน อ้าวหายไปอีก1 คนปาดปะนั่นน่ะ เฮ้ยแต่ก็ยังอยู่ในห้องทำงานกันอยู่6 คนนะเขาไปทำอะไรกันอยู่6 คนตรงนั้น
แล้วต้อง
ไปดิหมอ
เฮ้ยมีคนตายเหรอ
เอาไป
เฮ้ยสีเหลืองตาย
ไปดิ ไปดิ
เหลืองตาย
ใครที่อยู่ใกล้หมอที่สุดเนี่ยแหละคนนั้นแล้วมันจะปาดหมอคนนั้น
หมอ เฮ้ย เฮ้ยสไน ใครสไนใครเฮ้ยอยู่ข้างล่างเฮ้ยไอ้ส้มส้มเหรอ
คือสีน้ำเงินน้ำเงินเป็น snipe
น้ำเงินอะไรเรา
น้ำเงินน้ำเงิน sniper
สีส้มสีส้มผมเป็นสีส้มอ่ะ
ให้กดโหวตเลยผมแล้วไง
ลูกศร
น้ำเงิน sniper
ก็ไม่รู้
โอเคลูกศรมันชี้ไปที่สีส้ม เอ้ลูกศรมันชี้ไปที่สีส้มอ่ะ
จะโหวตผมได้ไงผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้ไปทางเกสไปทางเกส
เจอศพที่หน้าห้องแลบครับ สงสัยสีน้ำตาลนะ เพราะว่าสีน้ำตาล
เมื่อ
ป้วนเปี้ยนอยู่ห้องแลบ
กี้ส้มปะโอ้เหมือนจะใช่ส้มนะเมื่อกี้
ตั้งแต่นานแล้วครับ ผมไปโรงอาหารครับน้อง
สงสัยน้ำตาลนะน้ำตาลป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นตอนแรกอะ
มาหมวดส้มดีกว่า
พอออกมาจากห้องแลบก็เจอศพเลย ผมเป็นกับดักนะครับ
น้ำตา
มึงหรือเปล่า
ถ้าใครโหวตศพ
ไหมยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ผมเป็นกับดักนะครับ ถ้าใครโหวตศพผมอะ แปลว่าแหละเป็นฆาตกร
ภาพก่อนหัวภาพก่อนยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ไม่ sniper อะเมื่อกี้ลูกศรนะมันชี้ไปข้างนอกตรงห้องทำงานอ่ะแล้วผมกับไอเนี่ยอยู่ประมาณ
ใครโหวต
6-7 คนอะอยู่ในห้อง ไม่รู้นะเมื่อกี้มันดูชี้มั่งไม่ชี้มั่งแต่ผมว่าน่าจะส้มนะ
แค่นั้นแหละใครโหวตศพผม นะ
ใครเป็นนายอำเภอมันมีนายอำเภอไหมตอนนี้เอาไม่มี
น้ำเงินน่าสงสัยว่ะ
เราไม่ได้เป็นเมื่อกี้เราเห็นลูกศรมันชี้ไปหาส้มจริงๆนะเมื่อกี้พอส้มเดินมาตรงนี้ลูกศรมันก็ชี้ตามอ่ะว่าตอนนี้ก็ยากอยู่นะแต่ผมรู้ตัวแล้วส้มเนี่ยแหละเป็น วิ่งเข้าไปก่อนเลย
ทางนู้นดิ
โอเคครับ สีแดงทำ quest หรือเปล่า ไปขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว สีแดงทำผมว่าผมทำตรงนี้ดีกว่าอีกรอบหนึ่งตรงนี้ไม่แก้เฮ้ย sniper ยิงแล้วเรียบร้อยรอบนี้ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ เอาเฮ้ย
เรียบร้อย
ดองดองดอง
โอ้โห
ดอง ไอ้ sniper บ้าโง่จริงๆเลยจริงเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นโอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าชอบกันหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะตาเดียวแต่ว่าไอ้ตาที่ชนะผมเหลี่ยมก็ <laughs> ขอเอาไว้ด้วยนะทุกคนก็แบบมันต้องมันแบบมันคันนะมันอยากจะกินนะ <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม